สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาตัว พอร์ต เอส ซี บี มาให้ดูครับ ซึ่งเป็นวิธีการถอนเงินจากพอร์ตหุ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาครับ ผมได้ข้อความหนึ่งบอกว่า เอส ซี บี ตอนนี้บริการถอนเงินจากพอร์ตหุ้นทันใจ ถอนเช้าได้เงินบ่ายนะครับ ผมก็เลย มาดูนิดนึงนะครับว่าเงื่อนไขเขาคืออะไร เอส ซี บี Quick Withdraw นะครับ ถอนเงินพอร์ตทันใจนี่บอกว่า จะถอนเงินจาก เอส ซี บี ออนไลน์หรือ Streaming Application ก็ได้ครับ แล้วก็กฎข้อแรกครับ มีเงินสดในบัญชี Cash Balance ถอนเงินจากพอร์ตหุ้นก่อน สิบเอ็ด โมง แล้วก็จะได้รับเงินตอนช่วงบ่ายสองในวันเดียวกัน ผมเห็นแบบนี้ถึงกับ ตะลึงเลยครับ ไม่รู้ว่าถ้าผมเอาเงินเข้าไปตอนช่วงก่อนเอ่อ สิบ โมงแล้วเทรด สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว สิบเอ็ด โมงถอนออกมาเนี่ยจะได้รับเงินบ่ายสองหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเอ่อถ้ามีเงินในสดในบัญชี Cash Balance อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถอนในวันเดียวกันก็น่าจะได้แน่นอน ส่วนข้อที่สองนะครับเขาบอกว่ากรณีทำการขายหุ้น สามารถถอนเงินจากพอร์ตหุ้นได้เลย และจะได้รับเงินในวันที่ T บวกสาม ซึ่งตรงนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็พยายามทำให้เป็น T บวกสอง อยู่นะครับ ซึ่งในกรณีที่สองเนี่ยผมไม่มั่นใจครับว่าถ้าเกิดเอาเงินเข้าไปแล้วซื้อหุ้นแล้วขายหุ้นเลย จะได้เงินภายในบ่ายสองหรือเปล่า อันนี้น่าน่าสนใจเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาลองวิธีแรกกันก่อนครับ ผมจะลองถอนเงินจากช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็คือเนี่ย ก่อน เก้าโมงเลยครับ เดี๋ยวผมถอนเลย แล้วมาดูกันว่าบ่ายสองจะได้เงินไหม ถ้าทำการถอนณเวลานอกเวลาการครับ หรือวันหยุดธนาคารก็จะเป็นการสั่งถอนล่วงหน้า มีวันมีผลบังคับในวันถัดไป ก็รายละเอียดก็จะสอนวิธีการนู่นนี่นั่นครับ ตึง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  โอเค บัญชีที่ใช้นะครับ ก็จะเพาะบัญชีหุ้นแบบ Prepaid ครับ ก็คือเติมเงินก่อนแล้วค่อยเทรดนะครับ แล้วก็บัญชี Cash หรือบัญชีเงินสดนั่นเอง มาลองดูครับ วิธีถอนเงินจาก บัญชีหุ้นนะครับ ท่านก็ ล็อกอินเข้าไปก่อนครับ ผมสมมุติว่าเป็น เอส ซี บี Security แล้วกันนะครับ ท่านก็ล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วมันจะมีเมนูที่ recommend เลยครับ เป็นเมนูแรกเลยง่ายๆเลย Cash Withdraw นะครับ ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คงจะประมาณว่าถอนเงินออกจากระบบ กดเข้าไปเลยครับ จะรับเงินวันนี้เขามีให้เลือกด้วยนะ เห็นไหมครับ สองโมงนะครับ ก็คือก่อนบ่ายสองเนี่ย เอ่อหลังบ่ายสองเนี่ยได้แน่ ก็คือมีเงินสดที่สามารถถอนได้ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท หรือจะไปเลือกรับเงินพรุ่งนี้ มะรืนนี้ มาเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้ารับวันที่สามกับวันที่สี่เนี่ย จำนวนเงินจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ อ่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ ซึ่งถ้าผมขอรับวันนี้เนี่ยจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าประมาณ หนึ่งแสน นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินตัวระบบ เอส ซี บี ให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วผมมีเงินอยู่ในบัญชี Cash แล้วก็ Line Available ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ จากที่ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า ในบัญชี Cash Balance ของผมเนี่ยมีเงินอยู่ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดห้าห้า ซึ่งเป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่ถอนได้ แต่จะสังเกตเห็นว่าใน Line Available เนี่ยมีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อยห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งจากที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ ในความหมายก็คือ ตัว Credit Limit นี่คือหมายหมายความว่าวงเงินที่ท่านสามารถซื้อขายหุ้นได้ maximum สุดนะครับ ไม่เกินนี้ก็คือ สามแสนหกหมื่น ถ้าท่านมีเงิน ห้าแสน ยัดลงไปเนี่ย ก็เทรด ห้าแสน ไม่ได้ หรือซื้อหุ้น ห้าแสน ไม่ได้นะครับ ต้องขอปรับวงเงิน Credit Limit ให้เป็น ห้าแสน ก่อน นะครับ ตอนนี้มี สามแสนหกหมื่น ก็หมายความว่ายัดเงินตุ้มลงไปก็เทรดได้แค่ สามแสนหกหมื่น นะครับ ก็ประมาณนี้ ขอเพิ่มได้ครับ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วน Line Available คือหมายความว่าจำนวนเงินที่ท่านคงเหลือสามารถซื้อขายหุ้นได้ อันนี้คือไว้สำหรับซื้อและขายหุ้นในตลาดนะครับ ซื้อไปซื้อมาวงเงินก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้า ส่วน Cash Balance ตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากให้ดูก็คือเป็นช่วงของราคาหรือจำนวนเงินเนี่ยที่เราสามารถถอนได้ ฉะนั้น Cash Balance คือจำนวนเงินที่จะถอนได้ครับ ถ้าเกิดเรามองใน เอส ซี บี ของโปรแกรมที่จะถอนเงินท่านจะเห็นว่า อย่างที่เขาบอกครับก็คือวงเงินถอนได้คือวงเงินที่เป็นวงเงินเงินสด ที่มีการซื้อเออขออภัยครับ ที่มีการขายหุ้นเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นถ้ามีการขายหุ้นเรียบร้อยแล้วก็สามารถ ขายออกได้ครับ ก็คือได้เงินมาจะเห็นว่าผมมีวงเงินที่สามารถถอนได้วันนี้แค่ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า แต่ว่าถ้าหลังจากวันนั้นนะครับไปแล้วประมาณ สาม วันเนี่ย T บวกสาม ก็จะมีเงินที่ถอนได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน บาท ซึ่งเมื่อวานนี้ผมมีการขายหุ้นบางส่วนออกไปนะครับ วงเงินก็ ปรับกลับเข้ามานั่นแหละ โอเคนะครับ ฉะนั้นข้อสรุปของผมก็คือได้ข้อสรุปว่าถ้าคุณโอนเงินเข้าไปนะครับ แล้วเทรดเทรดเสร็จแล้วขายหุ้น ขายหุ้นเสร็จแล้วอยากถอนกำไรออกมาเลยเนี่ยไม่ได้ ยังไงก็ต้องเผื่อเวลาไว้สัก สามสี่ วัน แต่ถ้ามีเงินสดอยู่แล้วนะครับ แล้วอยากถอนเงินเลย อยากใช้เงิน สามารถทำได้เลยครับ ก็เลือก today นะครับ หลังจาก สองโมงก็สามารถถอนได้ ผมจะถอนนะครับจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท แล้วก็ใส่พิน แล้วหลังจากนี้ก็รอผลครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบ เอส ซี บี Easy กัน ระบบก็บอกว่า confirm นะจ๊ะ request data นะครับ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกาเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า นาทีแหมเวลาสวยด้วยนะครับ เงินที่ได้รับแน่นอนครับ วันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันหก หลังจาก สองโมงแล้วจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท โอนไปที่บัญชี เอส ซี บี Account confirm เลย ตอนนี้เขาก็ verify ข้อมูลอยู่นะครับว่าผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน ผ่านสิ เรียบร้อยครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมี message เข้ามาครับว่าเราเอ่อทำรายการอะไรไปบ้าง ตอนนี้ผมก็ได้รับอีเมลแจ้งเข้ามานะครับ บอกว่าสถานะคำถอนของท่านสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ เข้าบัญชี เอส ซี บี เรียบร้อยแล้ว พินก็ถูก Verify เรียบร้อย และจะได้เงินตามที่ระบุไว้นะครับ คือหลัง สองโมง อ่ะ เดี๋ยวตอน สองโมงมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ เหลือบไปดูนาฬิกานะครับ ก็เกือบ สองโมงแล้ว ผมลองล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็เข้ามาตอน เก้าโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็ลองเข้ามาช่วงตอนบ่ายโมงห้าสิบห้านาที ก็มาดูกันครับว่าเงินเข้าหรือยัง กดบัญชีของฉัน เรียบร้อยครับ เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยจำนวน สี่หมื่น บาท ก็มาดูนิดนึงว่าเข้ามาจากอะไร Today Statement เนี่ยครับ จะเป็นเป็นเอ่อขึ้นว่า ดี ซี พี จากตัวเลขนี้ ก็ช่องทางเป็น บี ซี เอ็ม เอส สรุปแล้วก็คือเงินเข้าก่อนบ่ายสองอีกครับ นี่ก็เป็นวิธีการถอนเงินออกจากบัญชีของหุ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ